ผักทั้งหมดนะคะ <laughs> ที่ยานีเก็บเนาะดูค่ะนี่ค่ะนะ Okay, enough now. Come here, come here, come here, come here. Sit, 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 sit. Good boy. Relax, relax for 2 minutes, yeah? Good boy. Hi. Where are you going? <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้ยานีกับน้องแฟรงค์มาเล่นฟุตบอลกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยานีจะเก็บผักชีลาวนะคะ เพื่อที่ว่าจะเอาไปแกงอ่อมเนาะยานีจะแกงอ่อมค่ะวันนี้นะ ก็มาค่ะมาเก็บกันเลยค่ะนะ ก็ค่ะพอดีว่า ยานีปลูกผักชีลาวหน้าไปนิดนึงนะคะยานีว่านเมล็ดเยอะเนาะจากเมล็ดที่ยานีเก็บเอาไว้จากปีที่แล้วที่ยานีปลูกค่ะนะ มันก็เลย หน้าค่ะเพราะว่ายานีไม่คิดว่า มันจะงอกดีขนาดนี้ค่ะนะยานีก็เลยว่านเมล็ดเยอะไปนิดนึงค่ะนะมันก็เลยขึ้นหน้าค่ะยานีก็จะแบบว่า ท่อนตอนออกมาเลยอะค่ะนะมันจะได้แบบว่าไม่ชิดติดกันเกินไปค่ะนะแล้วก็เขาจะได้แบบว่า ขึ้นต้นใหญ่ๆค่ะนะ เขาจะได้งอกงามค่ะยานีก็เก็บไปบางแล้วนะคะ ยานีเก็บไปให้เผื่อนเนาะ ยอดกำลังอ่อนๆเลยค่ะนี่ค่ะนะ ตอนประมาณนี้กำลังน่ากินค่ะยานีก็ใส่ทั้งใบแล้วก็ทั้งก้านนะคะ ยานีชอบกินทั้งใบทั้งก้านเลยค่ะนะ ผักชีลาว ก็ปลูกง่ายอะค่ะนะ กับอากาศที่นี่ ผักชีลาว ปลูกง่ายเอ้ย No, don't go on there. Don't jump on mommy <laughs> bed. Good boy. น้องแฟรงค์ เพลินไปนิดนึงค่ะนะ ปกติเขาก็ไม่ค่อยวิ่งขึ้นแปลงผักค่ะนะ เพราะว่ายานี ดุเขาไล่ครั้งแล้วค่ะนะ <laughs> ตอนที่ว่ายานีทำแปลงผักใหม่ๆตรงนู้นค่ะนะ ตอนที่ว่าก่อนที่ว่ายานีจะปลูกคะน้าค่ะนะตอนนั้นยังไม่ปลูกคะน้าเขาวิ่งขึ้นไปยานีก็ดุเขาเลยค่ะนะ บอกให้เขารู้ให้เขาจำค่ะนะ <laughs> ว่าอย่าขึ้นแปลงผัก แต่บางทีเขาก็วิ่งเพลินไปนิดนึงค่ะนะเขาก็วิ่งกระโดดขึ้นไป <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะนะ แต่ว่าตอนที่ยานีคลุมตาข่ายไว้เขาก็ไม่ขึ้นนะคะไม่กระโดดขึ้นเนาะ เขารู้ค่ะ เขาน้องแฟรงค์จะเป็นหมาที่ค่อนข้างฉลาดค่ะนะ ถ้าเกิดว่า Yanee ถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรผิดนิดนึงนะคะ Yanee ก็จะบอกเขาว่า no นะคะ แล้วก็เขาก็จะแบบว่าจำค่ะนะ เขาจะจำแล้วก็เขาจะไม่ทำอีกค่ะ เขาฉลาดมากเลยค่ะนะ ก็เนี่ยค่ะนะ Yanee จะถอนขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ Yanee คอยตัดรากทิ้งค่ะนะตอนที่จะแกง เดี๋ยว Yanee ก็จะ แกงเสร็จแล้ว Yanee ก็จะให้ทุกคนดูเนาะ ก็ Yanee คิดว่าหลายๆคนคงจะ แกงอ่อมเป็นกันนะคะ แล้วก็หลายๆคนชอบแกงอ่อมเนาะ Yanee ชอบมากๆเลยค่ะนะ Yanee เป็นคนใต้แต่ว่า Yanee ก็ชอบอาหารอีสานไม่แพ้อาหารใต้เลยค่ะนะ Yanee พูดได้เลยว่า อาหารประจำวันส่วนมากที่ Yanee กินจะเป็นอาหารอีสานนะคะ Yanee จะกินอาหารอีสานบ่อยมากเลยค่ะนะ พูดได้ว่า เหมือนจะกินอาหารอีสานมากกว่าอาหารใต้นะคะ เนาะ เพราะ Yanee ชอบค่ะนะ ก็บางทีอาหารใต้มันก็หาของทำยากอะค่ะนะ จำพวก วัตถุดิบเนาะ จำพวกของที่ใช้ทำอาหารใต้มันแกงไตปลาหรือว่า แกงส้มอะไรแบบนี้ค่ะนะมัน ไม่ค่อยมีของที่ว่าจะให้ทำอะค่ะนะ แต่ว่าอาหารอีสานนะคะ มีหลายเมนูเลยนะ พูดง่ายๆว่า Yanee ชอบทุกเมนูค่ะนะ <laughs> Yanee กินได้หมดค่ะนะ ดูค่ะนะ Yanee จะเลือกเก็บเฉพาะต้นใหญ่ๆค่ะนะ นี่ค่ะ เนาะ มันชิดกันเกินค่ะนะ แน่นเกินค่ะ เนี่ยค่ะนะ อย่างนี้ก็จะ แหวก ห้าต้นใหญ่ๆค่ะ แน่น กินสดๆก็ร้อยนะคะ กินกับส้มตำกับขนมจีนเนาะ สดๆแบบนี้ อร่อย <laughs> คนนี้ค่ะนะทุกคนผักชีลาวที่ยานีเก็บได้เนาะ ก็งามค่ะนะ เดี๋ยวยานีจะทำการ ตัดโคนนะคะแล้วก็เอาใบที่ว่ามันเรื่องๆเนาะ ใบข้างใต้ออกค่ะนะใบแก่ๆ แล้วก็ยานีจะ เอาไปล้างค่ะนะ แล้วก็ทำแกงอ่อมค่ะทุกคน ค่ะทุกคนนี่ก็เป็นผักสลัดของยานีที่ยานีปลูกไว้ในโรงปลูกนะคะก็ยานีจะเก็บเอาใบด้านนอกมันค่ะนะไปกินก่อนแล้วก็ยานีจะ ปล่อยให้ใบข้างในมันแตกออกมาให้ยานีกินเรื่อยๆอะค่ะนะก็ยานีจะได้ไม่ต้อง ปลูกบ่อยๆค่ะนะ <laughs> ก็เดี๋ยวพอตอนนี้แก่นะคะพอเขาเริ่มสูงเริ่มแก่เนาะยานีก็จะเพาะเมล็ดเพิ่มค่ะนะ ผักสลัดแล้วก็ปลูกไม้ค่ะนะก็ตอนนี้ก็กินส้มก้อนนี้ไปก่อนค่ะนะแค่นี้ก็กินไม่ทันแล้วค่ะเพราะว่าก็ใหญ่มากเลยค่ะนะดูค่ะ แล้วก็งามมากๆเลยค่ะนะไม่มีนอนไม่มีอะไรกินเลยค่ะใบสมบูรณ์มากเลยค่ะนะ ก็โอเคค่ะเดี๋ยวยานีจะตัดเอาใบข้างนอกเลยนะคะฮัลโหล <laughs> น้องแฟรงค์ค่ะ ก็ยานีจะตัดเอาใบข้างนอกนี่เลยค่ะนะเก็บเอาใบข้างนอกเนี่ยค่ะนะออกมากินค่ะ แล้วก็ปล่อยให้ ใบข้างในเขา ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะนะ ใบเดียวก็ใหญ่เท่าหน้ายานีเลยค่ะนะ <laughs> โอ้ยงามมากเลยค่ะ นี่ เอาใส่ถาดค่ะ ใส่ถาดผักชีลาวที่เก็บเมื่อกี้เนาะ นี่ก็เป็น ผักทั้งหมดนะคะ <laughs> ที่ยานีเก็บเนาะ ดูค่ะนี่ค่ะนะ ก็ ยานีจะเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วค่ะนะเพราะว่าในโรงปลูกมันร้อนมากๆเลยค่ะนะ ยานีเหงื่อออกเต็มหมดแล้วค่ะนะ มันร้อนมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะนะ ก็ที่ได้ทั้งหมด โอเคค่ะนะ ก็นี่ค่ะนะทุกคน แกงอ่อมของยานีเนาะ ยานีก็ทำแบบสไตล์ของยานีอะค่ะนะ ก็ยานีจะใส่ผักที่ชอบยานีใส่บวบฝรั่งนะคะแล้วก็ยานีใส่มะเขือเนาะมะเขือเปราะแล้วก็ยานีจะใส่เห็ดค่ะนะ เนี่ยค่ะนะ สุดยอดเลยค่ะ ยานีชอบมากๆเลยค่ะเห็ดนี้เนาะ เห็ดกระดุมสีน้ำตาล หรือว่าเห็ดแชมปิญอง สีน้ำตาลนะคะ ค่ะโอเคค่ะนะยานีก็จะตักกินแล้วค่ะเนาะ ตอนแรกยานีจะทำ ลาบหมูด้วยนะคะแต่ว่ายานีหิวแล้วค่ะนะยานีก็จะกินแค่นี้ก่อนค่ะวันนี้เนาะ ก็โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ของยานีนะคะก็อย่าลืมกดติดตามให้ยานีด้วยค่ะนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของยานีค่ะนะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะนะ หน้าสดน้ำอย่างแรงเลยค่ะ แกงอ่อมปีกไก่ นี่ค่ะทุกคน รับรองว่าแซ่บหลายเด้อ <laughs>